สวัสดีจ้า วันนี้เพิ่งไปเปลี่ยนเหล็กมานะคะ การกินอาจจะทุลักทุเลหน่อย ผงวาซาบิแรงมากค่ะ อู้ดู เขาเรียกว่ามันเยิ้ม มันเป็นกลิ่นของวาซาบิ อันนี้ใครกินแบบใครไม่ชอบวาซาบ จะรู้สึกฉุนมากนะคะ มันฉุนเกินนะคะ ญี่ปุ่นลาวกินมือค่ะ น้ำจิ้มอร่อยว่ะ น้ำจิ้มอันนี้อร่อย วันนี้มีไข่พะโล้นะ อันนี้แม่บ้านนะคะ พี่หนิงทำไว้ให้ มีไข่พะโล้แล้วก็มีแกงป่าและแกงป่าเนื้อ แกงป่าเนื้อ ขออนุญาตวันนี้ไม่ได้ใช้ฟันหน้านะคะ เพราะว่าเพิ่งไปเปลี่ยนเหล็กมาเมื่อเช้า อร่อยมาก อันนี้ไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้อร่อยมาก ขออนุญาตทานมือนะคะ เพราะว่า ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ทานมือหรอกค่ะ แต่เป็นคนชอบกินข้าวกับมือนะคะ เสียงกุ้งดอง กุ้งดองกรอบมาก ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ นี่ ไข่เยิ้มๆ ไข่เยิ้มๆเลย วันนี้เคี้ยวข้าวได้ฝั่งเดียวนะคะ อร่อยจังเลย อ่ะเอาไว้ข้างๆเหมือนเดิมเอาไว้ข้างๆเหมือนเดิมระวังขาพี่นะระวังขาพี่ โอเคค่ะ วันนี้การกระทำใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
Earthquake.